สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปรถไฟ ที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ เป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็เรามาชมรถต๊อกนะครับ รถต๊อกนะครับวิ่งผ่านสถานีรถไฟเชียงรากนะครับหรือคือรถตดทาง ก็วันนี้เจอของแถมก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมรถไฟขบวนแรกของคลิปกันเลยนะครับ จะเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 201 กรุงเทพพิษณุโลก จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ ก็นำด้วยรถจากอัลสตอมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร ขบวน201 นะครับกรุงเทพพิษณุโลกออกจากสถานีกรุงเทพในเวลา 9:30 น.แล้วก็ไปถึงพิษณุโลกเวลา 17:55 น.หรือคือ 6 โมงเย็นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเดินทางแทบทั้งวันเลยครับ ขนาดรถธรรมดานะครับเนี่ย ไม่มีชั้น 2 มีแต่ชั้น 3 มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ เป็นรถจากอัลสตอม 4137 ตอนนี้ครับบรรยากาศของขบวนรถก็วันนี้ดูโล่งๆนะเพราะปกติ อันนี้ครับก็ถ้าเป็นปกติเนี่ยมันจะแข็งนะครับ ก็คือมันจะแน่นหนาแน่นนะรถไฟ ไปแล้วครับเอาซ่อมสถานีต่อไปไม่ดี ใช่สถานีต่อไปสถานีรถไฟเชียงรากน้อยแต่ที่ต่อไปที่จะจอดคือที่รถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยจะไปจอดอีกทีก็ม.ธรรมศาสตร์เชียงราก น้อยแล้วก็คลองพุทรา บางปะอินบ้านโพ อยุธยาบ้านม้ามาประจันพระแก้วกิมสันบ้านภาชีหนองวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอ นะครับ เป็นสถานีต่อไป ไปแล้วตู้สุดท้าย ไปแล้วครับขบวนแรกสำหรับคลิปนี้ ก็เรามาชมรถไฟขบวนต่อไปเลยนะครับ เรามาชมขบวนถัดไปของคลิปกันเลยนะครับ จะเป็นขบวนรถธรรมดาที่212ตะพานหินกรุงเทพ จะเข้าจอดสถานีรถไฟเชียงรากนะครับ ก็นำไปเรื่อยรถจากปู่นะครับ ปู่ GK เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นปู่หมายเลขอะไร จะเข้าจอดในชานชาลาใช่ไหม เดี๋ยวผมมาถ่ายนี้ เดี๋ยวผมมาถ่ายนี้ให้นะครับ เป็นปู่ GK 4013 ไปแล้วขบวน212ตะพานหินกรุงเทพสถานีต่อไปสถานีรถไฟรังสิต เอาดูท้ายไปแล้ว นี่ไปแล้วครับ เรามาชมรถไฟขบวนต่อไปนะครับ คาดว่าน่าเป็นรถด่วนนะขบวนที่ 71 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี จะผ่านเชียงรากนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนรถก็ถึงที่รังสิตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชม รถไฟขบวนนี้กันนะครับ ก็แล้วนะครับ ก็มาถึงขบวนรถต่อไปนะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนนะขบวนที่ 71 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี จะวิ่งผ่านสถานีรถไฟเชียงรากนะครับ ก็นำเรื่องรถดีสลานโตคิวนะครับ มาดูนะว่าเป็นโตคิวหมายเลขอะไรนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ ไปดูเขาจะผ่านแบบ slow motion หรือว่าอย่างไร ก็ไปรถดีเซลรางโตคิว 1138ก็ผ่านไปแบบ slow motion เลยนะครับ แต่ขบวนนี้จะไปจอดที่อยุธยานะครับเป็นสถานีต่อไป ก็คือขบวนนี้นะครับจะไปจอดที่อยุธยาชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขบวนนี้จะไม่จอดที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ เงียบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมรถไฟขบวนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาชมขบวนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 209 กรุงเทพ บ้านตาคีจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ ก็จะนำมาด้วยรถดีเซลโตคิวนะเหมือนเดิม แต่ขบวนนี้จะเข้าจอดนะ นี่นะครับรถดีเซลโตคิว จะมานะครับ เป็นรถดีเซลโตคิวหมายเลข 1254 วันนะครับขบวนนี้สถานีต่อไปคือสถานีรถไฟเชียงรากน้อยแต่ที่ต่อไปที่จะจอดคือที่รถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ไปแล้ว คันท้ายของขบวนนี้นะก็เป็นรถดีเซลโตคิวเลข 1237 ความ สุดดีสลางนะครับสุดยอดแห่งความแรง ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่มารวมคลิปรถไฟที่สถานีรถไฟเชียงรากในช่วง สายถึงกลางวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ